ลูกเอ๋ย เคยได้ยินหรือไม่ เรื่องของท้าวพังคี พญานาคราชผู้รักมั่นในหัวใจ ตำนานนี้เล่าขานกันมาเนิ่นนาน ก่อนหนองหานจะเป็นหนอง ก่อนฟ้าจะกั้นแผ่นดินกับบาดาล แต่ก่อนนั้น ลูกเอ๋ย โลกมีทั้งเมืองมนุษย์และเมืองนาค เมืองมนุษย์อยู่บนดิน ส่วนเมืองนาคอยู่ใต้บาดาล มีพญานาคราชนามว่าพญาศรีสุทโธเป็นใหญ่ พระองค์มีโอรสหนึ่ง นามว่าท้าวพังคี รูปงาม แต่ใจงามยิ่งกว่า ท้าวพังคีมิได้หลงไหลในอำนาจหรือสมบัติลูกเอ๋ย แต่ในใจของท่านมีเพียงนางไอ่คำธิดาแห่งเมืองมนุษย์ ที่เคยเป็นคู่กรรมคู่บุญกันมาในอดีตกาล ในชาติปางก่อนนั้น เขาเป็นชายยากจน เป็นใบ้ เดินทางขอข้าวคนกิน ส่วนนางไอ่เป็นบุตรสาวเศรษฐี ทั้งคู่เคยเป็นสามีภรรยากัน แต่เพราะเขาเงียบเฉย ไม่พูดไม่จา จนนางไอ่ตรอมใจ ก่อนสิ้นใจ นางได้อธิษฐานไว้ว่า ชาติหน้าขออย่าได้ครองคู่อีกเลย ลูกเอ๋ยคำอธิษฐานนั้นดังดาบสองคม ชาติใหม่ เขากลายเป็นพญานาคผู้ทรงฤทธิ์ ส่วนนางไอ่กลับมาเกิดเป็นหญิงงามที่สุดในแผ่นดิน ความรักเก่าจึงกลายเป็นเวรกรรมผูกพัน ท้าวพังคีแปลงกายขึ้นมาจากเมืองบาดาล เพื่อได้เห็นหน้านางไอ่ที่ตนรัก แต่ก็รู้ดีว่าไม่อาจอยู่คู่กันได้ เขาจึงแปลงเป็นกระรอกเผือก แขวนกระดิ่งทอง เดินวนใต้ปราสาท ให้นางเห็นแล้วนึกถึงความรักที่ไม่มีวันกลับ แต่ลูกเอ๋ย ชะตาฟ้าก็เล่นตลกอีกครา กระรอกเผือกนั้นถูกฆ่าตาย เหนือขยายใหญ่จนล้นเมือง พญาศรีสุทโธ บิดาของพังคี โกรธยิ่งนัก จึงบันดาลให้น้ำท่วมเมืองนั้นจนจมหาย เหลือเพียงหนองน้ำกว้างใหญ่ เรียกว่าหนองหาน ผู้คนจึงเล่ากันว่า เมืองนั้นมิได้ตาย เพียงหลับอยู่ใต้บาดาล และท้าวพังคียังคงอยู่ณเมืองนาค เฝ้ามองนางไอ่ที่ตนรักทุกชาติภพ ลูกเอ๋ย ความรักแท้นั้นไม่ต้องเอ่ยวาจา เพราะบางครั้งความเงียบก็คือคำสาบานที่ดังก้องเหนือกาลเวลา หากวันใดเจ้าผ่านหนองหาน ลองมองเงาในน้ำให้ดี บางทีอาจเห็นงูใหญ่ลำหนึ่งเลื้อยวนช้าๆใต้คลื่น เขาคือพญานาคนามท้าวพังคี ผู้ยังคงซื่อสัตย์แม้รักนั้นไม่มีวันสมหวัง
เป็นยังไงกันบ้างครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีแรงทำคลิปถัดไปมาลงนะครับ หากเพื่อนๆ มีเรื่องราวใดๆ ที่อยากให้ทำ คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลย ผิดพลาดประการใด ขอความกรุณาเม้นฝากเตือนไว้ เพื่อได้ปรับปรุงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ